สวัสดีครับพบกับผมนะครับเด่นวิรยุทธ์ภักดีจิตนะครับเจ้าหน้าที่บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดนะครับวันนี้เราอยู่ที่ลานยางนะครับ แอล จี นะครับก็เป็นลานยางของคุณเลนะครับก็วันนี้ก็มาซื้อยางกันนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นยางพาราที่ได้จากการใช้ปุ๋ยหมอยางสูตร สิบ หก สิบ นะครับของตราม้าเงานะครับก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์ยางน้ำหนักยางดีมากๆเลยนะครับก็การใช้ปุ๋ยนะครับตั้งแต่เริ่มฤดูกาลคือต้นฝนนะครับก็ของพ่อเขาก็ใช้มาตลอดเลยนะครับตอนนี้นะครับช่วงปลายฝนนะครับตอนนี้ก็เดือนกันยานะครับช่วงนี้ก็จังหวัดเชียงรายก็ฝนตกนะครับก็ฝากด้วยละกันนะครับสำหรับเกษตรกรที่ปลูกยางพารานะครับช่วงการใส่ปุ๋ยช่วงปลายฝนเนี่ยสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายเนี่ยเรานะครับกรีดยางในช่วงหน้าหนาวเสียส่วนใหญ่ทางภาคเหนือนะครับก็จำเป็นที่จะต้องบำรุงต้นยางในช่วงปลายฝนมากๆนะครับก็ผลดียังไงนะครับก็การที่เรากรีดนะครับยางพาราช่วงหน้าหนาวเนี่ยต้องใช้นะครับปุ๋ยธาตุอาหารต่างๆนะครับเพื่อจะได้ยางดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือระบบใบต่างๆเนี่ยก็จะเขียวสมบูรณ์นะครับหากเราไม่ใส่ปุ๋ยนะครับในช่วงปลายฝนเนี่ยก็จะทำให้ยางพาราเนี่ยเปอร์เซ็นต์น้ำยางก็ออกน้อยนะครับน้ำยางก็น้อยนะครับการกรีดในช่วงหน้าหนาวก็จะทำให้ต้นยางโทรมนะครับหากเราใส่ปุ๋ยในช่วงปลายฝนนะครับก็จะทำให้ต้นยางสมบูรณ์น้ำยางดีแล้วก็ต้นไม่โทรมด้วยนะครับแล้วก็เสริมด้วยช่วงที่ยางจะผลัดใบนะครับก็จะผลัดใบช้าลงด้วยเพราะว่าได้ปุ๋ยในปริมาณที่เต็มที่นะครับยังไงก็ฝากปุ๋ยหมอยางตราม้าเงาสูตร สิบ หก สิบ นะครับวันนี้ผมเด่นวิรยุทธ์ภักดีจิตนะครับฝากไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ